ก็คือน้ำเสียง นะ กลุ่มที่สามครับนะกลุ่มที่สามคือ语气助词语气助词语气助词语气แปลว่าน้ำเสียง语แปลว่าภาษานะ气แปลว่าน้ำ ลมนะแปลว่าลม语气ก็คือน้ำเสียง คำเสริมบอกน้ำเสียงก็นะ语气助词ก็คือคำเสริมบอกน้ำเสียง助แปลว่าช่วยนะ词แปลว่าคำ助词ก็คือคำเสริมนะ助词ก็คำเสริม พวกนี้ก็เหมือนภาษาไทยเลย ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยมีภาษาไทยกับภาษาจีนก็คือใส่เข้าไปในประโยคเสริมน้ำเสียงเสริมความรู้สึกของคนพูด อย่างเช่นตัวที่หนึ่งอย่างเช่นอาจารย์โยงมาตัวอย่างอย่างละสามตัวจริงๆเขามีอาจจะอยู่ในหลายตัวถ้าเราดูหนังสือคู่มือคู่นี้คู่มือเล่มนี้ ที่เราอาจารย์ส่งในกลุ่มนี้ในหนังสือเนี้ยเราจะมี บอกถึงอยู่หลายๆตัวอยู่นะแต่ละตัวใช้กันอย่างไรนะ ตัวเนี้ยตัวที่หนึ่งคือมักเป็นเสียงเบา จำไว้นะคำเสริมทุกประเภทต้องออกเสียงเบาไม่มีวรรณยุกต์มักก็คือไหมอย่างเนี้ย你好吗你好吗แปลว่าอะไร你好吗เธอสบายดีไหมอย่างเงี้ยคือไหมนะ你来吗คุณมาไหม
สบายดีไหม มาไหม
你学吗คุณเรียนไหมเพราะฉะนั้น吗เป็นเสียงเบาๆอยู่ในทุกประโยคไม่ว่าประโยคไหนประโยคปอลอกอันไหนถ้าใส่มาเข้ามาก็กลายเป็นคำถามทันทีก็เป็นไหมนะนี่คือเสริมน้ำเสียง语气ภาษาจีนเรียกว่า语气助词ก็คือคำเสริมบอกน้ำเสียงอย่างเช่นคำว่าปะ เสียงเบาๆปะ你好吧你来吧เป็นคำถามเหมือนกันแต่คำถามมะกับปะเหมือนกับไหม มาไหมพรุ่งนี้มาไหม明天你来吗กับ明天你来吧มันจะต่างกันไหม เป็นเสริมน้ำเสียงทั้งคู่ ถามว่าพรุ่งนี้คุณมาไหมแต่ถ้าเขาใช้ว่า明天你来吗กับ明天你来吧ต่างกันไหม รู้ไหมต่างกันไหม เนี่ยก็คือมะตัวเนี้ย ถ้าใช้มะก็คือ50-50คำถามที่ เราไม่ได้บังคับคำตอบเราถามแบบ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ก็คือ明天你来吗พรุ่งนี้มาไหม50-50แต่ถ้าพูดว่าพรุ่งนี้明天你来吧เรา คำถามตรงนี้คือ 90% ต้องให้คุณมาแล้วบังคับคุณมาแล้วพรุ่งนี้มาใช่ไหมเป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ปากเมื่อไหร่มีการบังคับเข้าไปถึง 90% แล้ว นะเพราะฉะนั้นคำตอบคือต้องอธิบายทำไมไม่มาแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเป็นนะคำเสริมบอกน้ำเสียงจริงๆเป็นศิลปะการพูดนะ ถ้าคนที่ขายประกัน เขาจะไม่ถามเลย 是ไหมเขาไม่ถามเลยเขาจะถามว่า是了เนาะ 签了เนาะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้吧买了吧签了吧决定了吧ตัดสินใจแล้ว吧ใช่ไหมตัดสินใจแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเขาจะใช้吧เพราะฉะนั้นคนที่ทำ marketing เขาก็จะใช้吧เขาจะไม่ใช้吗เขาจะไม่ให้เราตัดสินใจครึ่งหนึ่งลังเลได้ปฏิเสธได้เพราะฉะนั้นเราใช้吧น้ำเสียงใช้เราคำว่า吧ทำให้คนที่ฟังเหมือนกับเขาถามเราอยู่ เหมือนกับเขาให้เกียรติเราถามเราอยู่จริงๆเขาในคำพูดของเขาบีบเข้ามาเลยบีบให้เราต้องตอบว่าใช่เลย ถ้าคุณไม่ตอบว่าใช่คุณต้องอธิบายทำไมเพราะฉะนั้นบางคนภาษาไม่เก่งอธิบายไม่ได้อย่าอธิบายเนี่ยอธิบายไม่ได้สุดท้ายก็ตอบว่าโอเค ก็ยอมซื้อประกันเขาเลย <laughs> โอเคเพราะฉะนั้น吧ตรงเนี้ยต้องระวังนะ吧ตรงนี้เป็นคำถามเหมือนกันเป็นน้ำเสียงเหมือนกันแต่น้ำหนักมันจะหนัก โอเคมันจะบีบบังคับเข้าไปนะเพราะฉะนั้นใช้พวก คำเสริมบอกน้ำเสียงถ้าใช้เป็นแล้วศิลปะการใช้ภาษามันจะเก่งขึ้นเยอะเลย โอเคเพราะฉะนั้น你好吗你好吧你好吗คือคุณสบายดีไหม你好吧คุณสบายดีเนาะ สบายดีเนาะช่วงนี้โควิดสบายดีเนาะไม่ได้ติดโควิดเนาะ <laughs> 你好吧เนี่ย เป็นน้ำเสียงต่างกันนะใส่เข้าเลยความรู้สึกมันต่างกัน ตัวสุดท้ายคือ呢呢ก็จะเป็นหลักก็คืออยู่หลังประธานนะ你呢我呢车呢他呢房子呢书呢ได้หมดเลย电脑呢手机呢ได้หมดเลยอย่างนี้บอกว่าเอาอะไรไป จะไปเที่ยวเมืองจีนแล้ว โควิดจบแล้วเราจะไปเที่ยวเมืองจีนแล้วจะตีอะไรตัวไป电脑呢คอมพิวเตอร์เอาไปด้วยไหมอย่างเงี้ย เอานี้เอาคอมพิวเตอร์ล่ะจะเอาไปด้วยหรือเปล่า มือถือเอาไปด้วยหรือเปล่ากล้องเอาไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย呢ก็คือหลักนะ อันนี้จะส่วนมากจะอยู่ในประโยคที่คนอื่นถามเราเรายอมถามกลับหรือเราบอกว่าหรือเราเจาะจงของอันนั้นอันนั้นล่ะจะทำเหมือนกันไหมจะเอาอันนี้หรือเปล่าอันนี้ล่ะ จะเอาไปด้วยหรือเปล่าอย่างเนี้ยก็ใช้นะแต่ไม่ค่อย ใช้กับผู้ใหญ่เพราะว่ามันใช้กับผู้ใหญ่มันจะไม่ค่อยสุภาพจะเป็นเพื่อนฝูงเราใช้กันอย่างนี้ได้อยู่นะเป็นคำถามเนะนะเราจะมีมะ ปะนะเป็นคำเสริมต่อน้ำเสียง ไว้หลังประโยคนะมะนะตัวเนี้ยจะไว้หลังประธานนะอันนี้ก็คือเรียกว่า语气助词เวลาพูดว่ามะปะนะพวกนี้ต้องเป็นเสียงเบา นะเดี๋ยวสักครู่เราก็จะมีการ ใช้สามคำนี้แหละอยู่ในสนทนาในการท่องเที่ยวเนี้ยในหนังสือเล่มมีไทยเล่ม เราจะมีการใช้ตัวนี้มา ฝึกกันนะ โอเคอันนี้ก็คือ